มุมมองนะดูมุมมองของนักวิเคราะห์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกันนะครับทิศทางการทุนจะเป็นอย่างไรต่อไปมาพูดคุยกันกับคุณณัฏฐะ มหัทธนาจากบลจ.กรุงไทยครับสวัสดีครับคุณณัฏฐะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บคุณตาครับ
กลับเรามาประเมินนะครับสถานการณ์เงินเฟ้อในตอนนี้หน่อยครับหลังจากที่มีปัจจัยนะครับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของสงครามนะครับมีโอกาสที่เงินเฟ้อจะปรับตัวขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่ามองว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ยังไม่แน่นอนหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นเงินเฟ้ออยู่ครับ
แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
มันก็ยังดูฝืดๆอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องเงินบาทเนี่ยนะครับ ถ้ามันแข็งค่าแบบเนี้ย มันก็เป็นมีส่วนที่จะทำให้เงินเฟ้อนี่มันไม่ไม่กระเตื้อง เพียงแต่ว่าถ้าดูเงินเฟ้อของไทยนะครับ อย่างตัว headline นะ เงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยมันติดลบน้อยลงนะแล้วดูเหมือนกับว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะ ถ้าดูจากชาร์ตนะครับ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาการที่เงินเฟ้อติดลบเนี่ย period ของมันก็อยู่ประมาณอย่างเนี้ยนะ เดี๋ยวมันก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น แต่ว่ามันต้องอาศัยเอ่อเอ่อกำลังนะบางอย่างซะหน่อยนะ ที่จะต้องทำให้มันเอ่อเงินเฟ้อเนี่ยมันกลับติดลบน้อยลง แล้วก็กลับมาเป็นบวกในที่สุดกระบวนการอย่างเนี้ยมันเรียกว่า reflation หรือว่าเอ่อเงินเฟ้อฟื้นตัวจากระดับต่ำซึ่งผมเองเนี่ยมักจะหาการลงทุนในประเทศที่กำลังเข้าสู่ภาวะแบบเนี้ยเพราะว่าการปรับตัวขึ้นของหุ้นนะครับ มันน่าจะปรับตัวขึ้นแบบ across the board เพราะว่าเวลาที่เงินเฟ้อมันฟื้นจากระดับต่ำเนี่ยน่าจะกระตุ้นให้เงินทุนเนี่ยมันไหลออกจากตลาดตราสารหนี้เนี่ยเพราะว่าตลาดตราสารหนี้ชอบชอบเงินเฟ้อต่ำชอบเงินฝืดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไหลออกมาแล้วก็ผันตัวเข้าสู่ตลาดหุ้นนะครับทีนี้ในเรื่องของไทยนะครับไทยเห็นว่าตอนนี้เผชิญปัญหานะอย่างก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องภัยธรรมชาติน้ำท่วมอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะสงครามนะปัจจัยภัยธรรมชาติกับสงครามเนี่ยโดยปกติแล้วนะมันจะทำให้เกิดการลดลงของ supply หรือว่าการอุปทานที่ชะงักงันหรือว่าลดลงเพราะว่าอย่างคนที่เขาประสบปัญหาประสบความเดือดร้อนเนี่ยนะเขาไม่สามารถที่จะทำมาหากินมีผลิตภาพอะไรเพิ่มขึ้นได้นะอุปทานเนี่ยมันจะหายไปและอาจจะเกิดการขาดแคลนบางอย่างนะครับตรงนี้เป็นปัจจัยเงินเฟ้อนะทั้งภัยธรรมชาติแล้วก็สงครามนะปัจจัยเงินเฟ้อถ้ามาเจอกับเอ่อมาเจอกับเศรษฐกิจที่มีปัญหาเงินฝืดอยู่อย่างไทยเนี่ยก็แน่ทำให้ dynamic ของของเงินเฟ้อเนี่ยมันมันกลับมานะมีการฟื้นตัวอยู่แล้วก็น่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ทีนี้ถ้ามองในแง่ของหุ้นไทยนะครับก็อาจจะมีแรงส่งในในเรื่องของแนวโน้มของเงินเฟ้อที่จะพลิกกลับมาจากเงินฝืดนะความคาดหวังที่ต่ำเหลือเกินนะตอนนี้ถ้าบอกว่าผมไม่บอกที่วงไหนวงไหนนะบอกว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ยน่าจะหุ้นไทยอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ผมมองว่าน่าจะเป็นม้ามืด
ครับ
นะคนก็จะเออแบบบอกว่าอย่างเนี้ยฮะจริงเหรอ <laughs> เอาจริงเหรอหรือว่าไปที่อื่นดีกว่าไหมไทยเนี่ยดูแล้วความคาดหวังไม่ค่อยมีอะไรนะ เอ ไอ ก็ตกรถนะครับสังคมก็สูงอายุนะการเมืองก็เป็นอย่างนี้นะการปรับปรุงเชิงโครงสร้างหรือปฏิรูปอะไรเงี้ยก็ยังไม่มองไม่เห็นนะอย่างผมเองเนี่ยมองไปข้างหน้านะคือ มันยังไม่เห็นอะไรที่เป็นหลักฐานหรือว่าเป็นเนื้อเป็นหนังนะแต่ว่าเราพอที่จะหวังได้นะอย่างเงินเฟ้อค่อยๆฟื้นกลับมาแต่เงินฝืด นะบนความคาดหวังที่ต่ำมากดอกเบี้ยเริ่มลดนะดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มลดก็ลดด้วยเสียงเอกฉันท์ด้วย นะ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยความจริงแล้ว เอ่ออาจจะยังสูงไปหน่อยนะสำหรับเศรษฐกิจอย่างไทยที่เงินมันฝืดติดลบแบบนี้ดอกเบี้ยต้องลงอีก นะก็ก็อาจจะลดต่อแต่ว่าที่แน่เนี่ยคือดอกเบี้ยเนี่ยสำหรับไทยเนี่ยไม่มีทางที่จะขึ้นในอนาคตที่เรามองเห็นแน่นอนเพราะฉะนั้นมันเข้าสูตรเลยนะคือเป็นเศรษฐกิจที่ดอกเบี้ยต่ำยาวนาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยที่อยากเข้าไปลงทุนเนี่ยก็คือสามารถที่จะคาดหวังอะไรที่มันอนาคตไกลๆสมมุติว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นการเติบโตมองไม่เห็นการฟื้นตัวแต่ว่าถ้ามองคิดว่าสักสองสามปีสามสี่ปีข้างหน้า อาจจะฟื้นตัวเนี่ยเราอยากจะเข้ามาซื้ออะไรบางอย่างที่มันอาจจะฟื้นก่อนอะไรแบบนี้นะ มันก็สามารถที่จะทำได้นะเพราะฉะนั้นสูตรการเล่นแบบนี้คล้ายๆกับเคที่วูดนะตอนที่เขาเล่น ว่าห้าปีข้างหน้าบริษัทนี้จะเติบโตนะตอนนี้ยังไม่เห็นตอนนี้ยังขาดทุนอยู่เลย นะเอาวิธีการแบบนี้มาใช้กับหุ้นไทยก็ได้นะเศรษฐกิจที่เงินเงินดอกเบี้ยมันต่ำยาวนาน ก็สามารถที่จะคิดแบบนี้ได้นะอย่างมากก็แทงฟรีนะผมคิดว่าหุ้นไทยเป็นแบบนี้ นะคือราคาอยู่ตรงเนี้ยต่ำกว่า พันสามร้อย เนี่ยผมคิดว่ามันบอกบ่งบอกถึงความไม่เชื่อมั่นอะไรอย่างรุนแรงออกมาตรการแล้วมาอย่างนั้นอย่างนี้หุ้นก็ยังไม่ขึ้นนะเนี่ยก็ถึงสิ้นปีแล้วใกล้จะสิ้นปีเหลืออีกไม่กี่วัน
ครับ
ยอดของพวกกองไทย อี เอส จี อะไรก็ก็ดูเอื่อยๆนะ มาตรการอะไรก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นนักลงทุนอย่างถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็น contrarian ชาวสวนเนี่ย หาตลาดอะไรที่มันไม่ได้ขึ้น all time high ไม่มีความคาดหวังอะไรเลยดูแล้วแย่มากเป็นบ๊วยนะแทบไม่มีความหวังไม่มีอะไรอนาคตอะไรเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ยผมว่าหุ้นไทยเป็นอะไรที่คุณน่าจะกำหนดสัดส่วนแล้วก็ใส่เข้าไปผมว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีแจ็คพอตเป็น “ม้ามืดได้ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ
ครับ ต้องใส่หุ้นไทยในสัดส่วนของพอร์ตเราสักเท่าไหร่ดีครับ
อืมผมจะเอาเงินเหลือๆนะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้เนี่ยคุณอย่าไปใส่อะไรมากกับ position ที่ร้อนแรงมากในปีนี้มีสองธีมนะดีเอ่อดีดอลลาร์ debasement ธีมดอลลาร์อ่อนค่า แล้วก็ธีม เอ ไอ เนี่ยวิ่งกันมาแบบโอ้โหสุดยอดเลยแล้วตอนนี้ Santa Rally ก็มาเล่นกันอยู่สองธีมเนี้ยนะผมคิดว่าไม่ควรจะไล่แล้วนะแล้วก็เอ่อคิดว่า Santa Rally เนี่ยมันปกปิด ในความตึงเครียดบางอย่างในตลาดนะตอนนี้ผมก็ชี้ว่ามันไปอยู่ที่นโยบายของญี่ปุ่นลองจับตาให้ดีผมคิดว่าหลังปีใหม่เนี่ยอาจจะมีอะไรตลาดอาจจะเกิดความโกลาหลหรือว่าเกิดการปรับฐานรุนแรงได้ใน
ครับ
position ที่มันนำๆอยู่นะแต่หุ้นไทยเนี่ยน่าน่าจะมีโอกาสบ้างนะหลังจากที่ผู้นำอาจจะสะดุดบ้างนะหุ้นไทยก็ เอ่อจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหรือใครมากกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าผมว่าเอ่อมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะเป็น downside อะไรเท่าไหร่นะคือมันไม่มีความคาดหวังอะไรนะ
ณัฐะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ คุณณัฐะ มหัทธนานะครับจากบลจ.กรุงไทยครับก็แนะนำบอกว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นไทยมีความหวังมากขึ้นนะครับโดยมองว่าสถานการณ์เงินเฟ้อค่อยๆจะกลับมาแล้วนะครับเป็น
ครับ
reflation มีแรงหนุนนะครับทั้งจากเรื่องของภัยธรรมชาติสงครามเนี่ยปกติแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เงินเฟ้อกลับมาครับแล้วก็จะเป็นโอกาสที่บริษัทเนี่ยจะถึงจุดฟื้นตัวแล้วก็สามารถมองนะครับหาหุ้นที่โดดเด่นมีปัจจัยเฉพาะตัวดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ลุ้นนะครับเรื่องของการกลับมาในรอบนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสดรวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับ